คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการพนันอีกแล้วนะครับ มันมีก็มันก็มีเยอะนะครับ คือต้องเข้าใจว่าการพนันน่ะมันมีทั้งคนโง่ คนเก่ง ก้ำกึ่งเก่งก้ำกึ่งไม่เก่งก็มีอ่ะเก่งแล้วก็มีไม่เก่งเลยก็มี รู้ก็มีไม่รู้ก็มีนะครับอ่า นะครับผม ทีนี้อยากมาพูดให้ฟัง ให้เด็กๆฟังนะครับว่าการพนันเนี่ย มันเป็นดาบสองคมนะเด็กๆการพนันเป็นดาบสองคมนะครับผม การพนันไม่มีพี่น้องนะครับจำไว้นะครับการพนันไม่มีพี่น้องการพนันมีโกงทุกที่นะการพนันมีโกงทุกที่อ่า นะครับผม และ ผมอยากจะบอกว่า เด็กคนไหนที่เพิ่งติดตามหรือว่า ไม่เล่นนะอยากให้ศึกษาดูเป็นแนวทางดูเป็นวิทยาทานนะเออนะครับผม เข้าใจนะ เราจะไม่พูดถึงคนเก่งเลยนะครับคนเก่งปัดทิ้งไปคนเก่งให้เขาอยู่ของเขาไปเออเพราะคนเก่งเขาเอาตัวรอดของได้อยู่แล้วนะครับผม แต่เด็กบางคนก็ยังไม่รู้อยู่แล้วถูกไหมเด็กบางคน มันคืออะไรครับอาจารย์เห็นไหมเวลาลงเวลาลงทีไรปุ๊บเขาก็ถามมันคืออะไรครับนั่นคือเขายังไม่รู้ที่เขาถามนะ คนที่เขาถามคือเขาไม่รู้แต่เราไม่ได้ว่าเขาเพราะเขาแต่เซียนเขารู้อยู่แล้วว่าคืออะไร ทุกอย่างเวลาเวลา อย่างว่า เขารีวิวเนี่ยเซียนจะรู้แล้วว่าโอเคแผนนี้แผนนี้แต่ถ้าบางที เด็กบางคน ที่ยังเข้าไม่ถึง ก็ต้องถามว่าอาจารย์ครับนี่คืออะไรคืออะไรอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ จะเอามาพูดให้ฟังนะครับว่า ไฮโลแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับ ไฮโลแต่อย่างไม่เหมือนกัน อย่างนี้ ไฮโลอย่างเงี้ย หนึ่งต้องเก่งนะครับหนึ่งต้องเก่ง อ่ะแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องเก่งอ่ะไม่ต้องเก่ง อันนี้หมูก็เล่นเป็นเล่นได้เลยแต่อย่างนี้หมูเล่นไม่ได้ หมูเล่นไม่เป็นบางทีหมูไม่เข้าใจเข้าใจความหมายไหมครับเออมันไม่เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกสกิดหกหน้าแต่เป็นสกิดแบบว่า อะไรขึ้นเรารู้เลยแต่อย่างเงี้ย มันเป็นน้ำยาน้ำยารังสี น้ำยาเคมีที่แบบว่า ได้เล่นด้วยต้องด้วยความชำนาญแต่มันดีอย่าง คือมันดีอย่างตรงไหน มันดีอย่างตรงว่าตรวจจี้ไม่ร้องทุบผ่าไม่เจอแค่นั้นเองนะครับแต่อันเนี้ย อันเนี้ย บางที แม่เหล็กติดจี้ร้องก็มี จี้ร้องก็มีแล้วแต่ตัวตรวจแรงไม่แรงอ่าแม่เหล็กติดก็มีอ่าแต่หมูเล่นได้อันนี้หมูก็เล่นได้เลยนะอ่าอ้าวเดี๋ยวจะมาให้ดูก่อนทีนี้อ่ะ จะได้กับ เด็กๆจะได้เข้าใจว่าเออมันการพนันมัน มันแยบยลกว่านั้นอะไรกว่านั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อันนี้คือเม็ดงานนะเดี๋ยวจะตรวจให้ดูก่อน แม่เหล็กติดเห็นไหมแม่เหล็กติดอ่าอ้าวเดี๋ยวลองมาดูตัวต๊อด แต่แม่เหล็กไม่ติดก็มีนะแม่เหล็กไม่ติดก็มี แต่ตัวต๊อดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าแรงไม่แรงนะบางทีก็ร้องบางทีก็ไม่ร้อง แล้วแต่นะเดี๋ยวก่อน อย่างนี้ไม่ร้องเห็นไหมไม่ร้องอ่า อ่าลูกสะกิดเนี่ย
เพื่อนหนูอ่ะอยู่ดีมันก็มาต่อย
เราไม่สามารถรับประกันได้ว่าร้องไม่ร้องนะตัวตัวตรวจนะมันอยู่ที่ตัวตรวจแรงไม่แรงอ่าตัวตรวจดีไม่ดีแล้วแต่
พ่อหนูเตะ พ่อหนูเตะ
อ่าแต่ถ้าอย่างนี้นี่
หน้าคืนใช่ไหมแล้วก็มันก็ต่อยหนูอีก
อย่างเงี้ยมันมีมันมีรหัสมันมีรหัสบาร์โค้ดของมันอยู่แล้วเด็กก็เล่นได้เข้าใจไหมครับแค่เปิดกล่องมาอย่างเงี้ย
หน้ามันแล้วก็ ปากมันก็
แค่บอกว่าวิธีการยังไงเห็นไหมอ่ะดูนะหกมันก็จะยาวๆใช่ไหมอ่าเห็นไหมอ่าหกยาวๆ ห้าก็สั้นๆ อ่าเห็นไหมสี่ไม่ทำงาน
ว้ายโดนหลอกไป
สามสั้นยาว
จัง
อ่าสองสั้น
จริงๆเนี่ยต่อยแม่งไอ้ที่
เห็นไหมอ่า เอี่ยวยาวอ่าเนี่ย มันเป็นแค่นี้
ไอ้สัส
คืออันเนี้ย
ต่อยไว้ไอ้สัส
อันนี้เด็กเด็กเล่นได้ครับเข้าใจไหมเด็กป สี่ ป ห้าก็เล่นได้ถ้ามีความรู้อย่างนี้แต่อย่างเงี้ย ไม่เก่งเล่นไม่ได้เออเอามาพูดให้เข้าใจนะครับ พูดให้เด็กเข้าใจการพนันมันมีอะไรที่นอกเหนือกว่านั้นอยู่แล้วแยบยลกว่านั้นเออนะ
วาลาวิลา
อ่า ครับอันนี้อย่างนี้เขาเรียกสกิดหกหน้าแบบว่า อะไรอะไรขึ้นแล้วก็รู้อ่าใช่ไหมเราก็แค่จำว่าอะไรอ่าอย่างเงี้ยเด็กเด็กเด็กป สี่ ป ห้าแค่เขาว่าเล่นการพนันเป็นรู้เขารู้ใช่ไหมอ่า แต่อย่างเงี้ย บางทีคนอายุมากอายุสี่สิบกว่าแล้วก็ยังเล่นไม่ได้ไม่เป็น อ่าไม่เป็นนะอ่ะทีนี้มาดูลูกกัน ลูกในนี้จะมีงานอยู่สองเม็ด อ่าเม็ดวัดดวงหนึ่งเม็ดนะ ลูกจะมีงานอยู่ แต่ทีนี้อันเนี้ย มันดีอย่างว่า แม่เหล็กไม่ติดนะ แม่เหล็กไม่ติด ตอดก็ไม่ต้องไม่ร้องหรอกไม่ต้องตอดหรอกไม่ต้องไม่ร้องอยู่แล้ว แต่อันเมื่อกี้อ่ะทุบทุบมาเจอทุบมาเจอถ่านเข้าใจไหมครับทุบมาเจอถ่านอ่าแม่เหล็กก็ติด อ่าแต่บางทีถ้าทำไปแล้ว อย่างบางคนสั่งแม่เหล็กแม่เหล็กไม่ติดก็ทำได้แต่ถ้าไปดูตัวต๊อด ตัวต๊อดอ่อนก็ไม่ร้องแต่ถ้าตัวต๊อดแดงก็ร้องอ่านะครับแต่ถ้าอย่างนี้ แม่เหล็กไม่ติดอ่ะต๊อดก็ได้ต๊อดก็ไม่ร้อง ต๊อดไม่ร้องนะต๊อดไม่ร้องอ่ะ ไม่ร้อง ทุบผ่าก็ไม่เจอทุบผ่าก็ไม่เจอนะครับ แต่อันนู้นทุบมาเจอนะเออพูดให้เด็กๆเข้าใจ นะเออหลักการเล่นทีนี้เอาหลักการเล่นเล่นยังไง น้ำยานี่ต้องเล่นเก่งนะ หลักการเล่นยังไงมันอยู่ที่ ทีนี้ บางคนก็ไม่เข้าใจว่าเล่นยังไงแบบไหนอีก น้ำยาเคมีเนี่ย มันเล่นได้หลายแบบ มันเล่นได้หลายแบบนะครับหรือว่า อย่างบางที เอาไปโฉบก็ได้ อย่างว่าเจ้ามือโรงงานให้เราเราเอาไปเอาไปโฉบใส่แขนไม่โฉบหรือว่ายืนห่างๆหน่อยก็ได้อ่ายืนห่างๆหน่อยก็ได้อ่าแล้วแต่หลักการ อ่าหรือ จะมีจิ้งหรีดใส่ไม้ก็ได้อีกนะครับอ่าใส่ได้อีก มันนะครับผม อ้าวทีนี้มาดูหลักการ เราต้องใส่หลอดปุ๊บ มันต้อง อะไรนอกเหนือกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะจะให้เด็กๆได้เข้าใจเปิดกล่องแล้วนะ ย้ำนะครับว่าเราไม่ได้สอนคนเก่งนะเอามาให้เด็กดูเป็นวิทยาทาน เห็นไหมครับ อ่า เขาเรียก อ้าวทีนี้ ทีนี้หลักการเล่นมันมันมีหลายวิธีนะเด็กๆ มันมีหลายวิธีคือยังไงอันเนี้ยสมมติอย่างไงอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราเปลี่ยนลูกเขาได้ใช่ไหมโดยเจ้ามือไม่รู้อันนี้เปลี่ยนลูกเขาได้นะเราเปลี่ยนลูกเขาได้โดยเจ้ามือไม่รู้นะ เขาเขย่าไปปึ้ง เขย่าเสร็จแล้วเหมือนที่นี่หลอดอยู่กับหลอดอยู่กับเรานะหลอดอยู่เราเนี้ยเราก็แกล้ง ไปอย่างเงี้ยไปแค่นี้พอนี่ ไปแค่นี้ก็พอละเรา เรารู้แล้วว่าในถ้วยหกไม่มีลูกงานนะหกไม่มีแต่เม็ดวัดดวงขึ้นช่วยไม่ได้เพราะว่า ลูกงานมีสองเม็ด แต่ถ้าว่าในการเล่นนะครับ เราต้องขายหกเม็ดเดียวนะขายหกเม็ดเดียวไปไปกักห้าต่ำอย่างเดียวเลยหรือเอาไปเต็งต่ำก็ได้แต่ต้องขายหกเม็ดเดียว นะ หลักการเล่นมันมีแค่นี้แต่ทีนี้ บางบางครั้งเนี่ยเวลาไปเล่นอ่ะเวลาไปเอื้อมไปอะไรเงี้ยบางทีมันไม่ผ่านคนก็กลัวสะดุ้งไงบางคนก็ระแวงใช่ไหมระแวงปุ๊บแต่ทีนี้หลักการอ้าว ทีนี้ เราก็ต้องใช้ในการ เดี๋ยวก่อนแรง เพราะสี่หลอดมันแรงนะ ทีนี้เราต้องใช้ในหลักการซ่อน ซ่อนกะยังไงเหมือนว่า อ่าเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยรับงาน รับงานนายทุนมานะเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนซื่อนะคนแบบไม่ ไม่โกงคนอะไรเงี้ยเออไม่โกงคนแต่ ไม่มีตังค์แล้วร้อนเงินไงเอาตังค์ไปตีหม้อหมดแล้ว ต้องใช้เงินไปตีหม้อ <laughs> แต่ก็ต้องมีคำขันกันบ้างนะเด็กๆเด็กๆจะได้เข้าใจนะหลักการ ย้ำนะว่าการพนันไม่มีพี่น้องนะอ่าไม่มีพี่น้องนะอ่ะนี่ ซ่อนอ่ะดูนะ ปึ๊บ แต่ต้องเล่นเก่งจริงนะต้องเล่นเก่งจริงไม่ไม่เก่งไม่ได้นะอ้าวดู นี่ ทำไมมันร้องอย่างนี้ ร้องแบบนี้บางคนก็ตกใจไม่ต้องตกใจนะ เราเล่นจังหวะสองอ้าวดูเขย่าปึ้ง เอนี่เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็นั่งธรรมชาติปกติเงี้ยนั่งธรรมชาติปกติไอ้ตัวนอกไอ้ตัวนอกก็ต้องขายหกเลย อย่างไฮโลเนี่ยเขาตั้งหกห้ามาเนี่ย เขาตั้งหกห้ามาเนี่ยเราก็ต้องตีสองเอี่ยวเลยตีสองเอี่ยววนห้าเอี่ยววนห้าเอี่ยววนห้าสองก็ได้หกไปตัวอย่างเงี้ย หกไปตัวก็ได้นะ วนห้าสองห้าเอี่ยวหกไปตัวอ่ะมาเปิดดูกัน สี่สามเอี่ยว ถ้าตั้งลูกนี้ปุ๊บ ถ้ากล่องมันถ้ากล่องมันร้องไม่ต้องสนใจเราสนใจตอนที่เจ้ามือเขย่าไปแล้วนะดู ตึ้ง ถ้าไม่เท นี่ ถ้าไม่เทอย่างนี้อ่าเทไป นี่ อย่างนี้นะ ในถ้วยมีหกล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่ถ้าอย่างนี้มันดังอยู่แล้วแต่ถ้าหยิบมาอย่างนี้ไม่ดังเข้าใจครับถ้าอยู่ในกระเป๋าเราไม่ดังเข้าใจไหมแต่เนี่ยมาให้ดู มาให้ดูว่าในถ้วยมีหก อย่างถ้าเขาตั้งพวกขอบเอียวหรือเขาตั้งห้าเอียวหกเอียวใช่ไหมเราก็ตีห้าสี่วนอะไรก็ได้แล้วแต่หลักการเล่น แต่ การพนันอย่างเงี้ยมันต้องเก่งนะครับไหวไหวพริบต้องเก่งต้องต้องเร็วครับผมอ่าอย่างเงี้ยเราขายเอี่ยวตัวเดียวเลยเล่น เล่นหกอะไรก็ได้แต่เล่นอย่าให้แตก เล่นให้ละเอียดยิบนะครับเล่นให้แนบเนียนเล่นให้สวยงาม ถ้าเขาตั้งมาเงี้ยก็สนใจ เอ นี่ เห็นไหมครับเนี่ย ก็เล่นหกยาวๆเลยเล่นหกเยอะๆขายเอี่ยวตัวเดียวขายเอี่ยวตัวเดียวนะอ่า ทางเงียบเห็นไหมมันจะเงียบ หกไม่ขึ้นมันจะเงียบอ่านะครับนี่ เนี่ยมันก็มีแค่นี้นะเด็กๆไม่มีอะไรมากแต่ว่า มันดีอย่างว่า ลูกอะตรวจจี้ไม่ร้องถูกไหมเพราะบางบ่อนบางบ่อนอ่าบางบ่อนเช็คแม่เหล็กใช่ไหมอ่าบางบ่อนเช็คแม่เหล็ก เช็คแม่เหล็กเสร็จแล้วปุ๊บมาตอดอีกก็ไม่ร้องอีกอ่า มันถึงเล่นได้เข้าใจไหมครับเออ อ่ามันเนี่ยมัน การมันนั้นเนี่ยมันมีมันมีเยอะมากมายนะหลักการโกงนะมีหลายวิธีอ่า มันจะมีการโกงง่ายโกงไม่ง่ายโกงยากไม่ยากอ่าผ่านมันก็ งานแตกไม่แตกอ่ามันก็มีไปอีกอ่า งานแตก งานแตกเพราะอะไรอ่าหนึ่งเพราะตัวนอกตัวนอกเล่นแตกก็มีอีกเข้าใจไหมอ่าตัวนอกตัวนอกเล่นแตกก็มีอีก มันเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่เอามาสอนให้เด็กๆได้ ได้รับได้รับชมนะได้รับฟังนะ ว่าการพนันไม่มีพี่น้องอ่า เลิกได้เลิกได้ก็คือเลิกหรือถ้าเลิกแต่ถ้า เล่นอยู่ก็ศึกษาเอาแต่ถ้าไม่เล่นก็ดูเป็นวิทยาทานอ่านะครับไอ้ใครที่คอมเมนต์อวดเก่งอวดอะไรปล่อยเข้าไปช่างมันครับในนู้นอ่ะ ไอ้ใน ในในคลิปในอะไรอ่ะมันมีคนอวดเก่งเยอะงั้นปล่อยเข้าไปนะครับคนพวกนั้นเอาตัวไม่รอดหรอกนะครับเด็กๆคนที่อวดเก่งส่วนใหญ่จะเอาตัวไม่รอดนะจำคำไว้เลยจำจำคำอาจารย์ไว้เลยนะ พวกอวดเก่งในในคอมเมนต์ในคลิป ในคลิปที่เอาไปลงไปอะไรเงี้ยอย่างนั้นไม่พวกนั้นหาหากินไม่ได้หรอกไม่รอด เพราะอวดเก่งไงอวดรู้เข้าใจไหมเออ แต่คนที่ไม่อวดรู้ก็คือดูดูแล้วศึกษาเออแม่งทำยังไงวะกูอยากกูอยากจะเก่งเหมือนพี่เขาว่าต้องทำยังไงเออต้องใช้จิตวิญญาณเอาเองใช้อ่าใช้ดุลพินิจเอาเองนะครับ แต่อาจารย์ไม่ได้ว่าเก่งแบบ ขั้นเทพอะไรหรอกนะ แต่เก่งในหน้าที่นี้ก็คือเรา มีความรู้รอบตัวไงเราก็เอาฉลาดเอาเอาตัวรอดได้ใช่ไหมล่ะเออเราเราเก่งทั้งบู๊เก่งทั้งบุญใช่ไหมเก่งทั้งบู๊เก่งทั้งบุญ เก่งบุญคืออะไร เก่งบุญก็คือ เราบังคับให้โลได้โดยการวัดดวง นะครับบู๊เมื่อกี้บู๊ใช่ไหมอ่ะถ้าเก่งบุญเก่งบุญปุ๊บนะทีนี้อ่ะ เขาเขย่าไปแล้ว เขาเทมาเราก็ฟังได้อีกอ่ะ แต่แล้วถ้าเราเขย่ามาเรายกได้ส่งให้ตัวนอกได้อีกอ่ะเขาเรียกว่าเก่งทั้งบู๊ทั้งบุญ แต่ถ้าหน้าที่นี้ เขย่าโป้งอย่างนี้ อันนี้ก็คือวาสนาแล้วต้องใช้ความเก่งเอาละ แต่ถ้า มันดีอย่างตรงไหนเด็กๆรู้ไหม สมัยก่อนเจ้ามือมันหมูเยอะนะ สมัยก่อนเจ้ามือหมูเยอะบางคนเนี่ยตั้งลูกอย่างนี้ใช่ไหม ตั้งลูกมาเขย่าในบอลอย่างเงี้ยไม่เป็นน่ะ เขย่าปั๊บอย่างเงี้ยอ่ะ อาจารย์ก็อาศัยขายหกไงขายหกไปกัก ไปกักห้าต่ำอะไรขายหกตัวเดียวไงหกสูงก็ต้นจะต่ำประมาณนี้ใช่ไหมแต่ถ้า แต่ถ้าเขาเขย่าแรงเขย่าแรงเปิ้งอย่างเงี้ย อ่ะเราก็ต้องอาศัยฟังเสียง ถามว่าเสียได้ไหมเสียได้มันเสียได้อยู่แล้ววัดดวงนะแต่เราก็ต้อง เราก็อาศัยใช้ความจดจำใช้ความที่วิชาเรามีอ่ะมัน เอาไว้ หลักลักจำมั่งอะไรมั่งครับอ่าแต่ว่าแต่ย้ำนะครับว่า วัดดวงไม่มีคนเก่งนะเด็กๆอาจารย์บอกเลยวัดดวงไม่มีคนเก่งนะแต่แล้วก็แผลเททุกวันนี้ก็เล่นยากนะครับแผลเทวันนี้ก็เล่นยากแล้วมันก็มีพวกคอมเมนต์ในในนั้นแหละในในไอ อีจันแล้วก็ YouTube แบบว่า เก่งแบบนี้ทำไมไม่ไปคาสิโนวะอีกอ่าเป็นอย่างนั้นไงคำว่าคาสิโนพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าคาสิโนเนี่ยมันไม่มีไฮโลให้เราให้เราเขย่าใช่ไหมมันไม่มีเขย่า ว่าเขาเขย่าไปแล้วเทให้เราเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเออ นะครับเห็นไหมไอ้พวกนั้นก็คือพวกอวดเก่งอวดรู้ไง มึงไม่รู้คาสิโนข้างในมันเป็นอะไรอ่ะคาสิโนข้างในมันมีไฮโลเล่นเหรอ มันไม่มีเข้าใจไหมคาสิโนมันมีไฮโลเขย่าแล้วก็เทเทอย่างนี้เหรอ เออพูดให้เขาให้เข้าใจด้วยนะไอ้ที่ว่า ไอ้ไอ้ไปคอมเมนต์ใน อะไร YouTube ในอีจันน่ะว่าทำไมเก่งแบบนี้ไม่ไปคาสิโนทำไมเก่งแบบนี้ น่าจะรวยนะอะไรเงี้ยเออ นะ ก็เคยบอกก่อนหน้านี้แล้วว่า เงินเงินที่ได้มาเนี่ย เอาไปตีหม้อหมด <laughs> เอาไป เอาไปเอาไปเที่ยวหีหมดนะแต่แต่ถ้าเปย์ไม่เปย์นะแบบว่า ถ้ามีเงินสิบล้านแล้วจะไปให้เขาไปซื้อบ้านซื้อรถให้เขาไม่มีนะไม่ไม่เราซื้อเราแค่บอกเขาว่า อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้แต่เราไม่สามารถจะดูแลคุณได้ตลอดชีวิต เราว่างเราก็เจอกันอย่างนี้ได้นะเด็กๆอ่าไป เจ้าผู้ชายมันเจ้าชู้อยู่แล้วอาจารย์นี่เจ้าชู้มากด้วย เจ้าชู้มากเลยนะ เมียเมียก็เยอะลูกก็เยอะนะ <laughs> โอเคแค่นี้แหละนะพูดให้เข้าใจให้ฟัง คลิปนี้ คนเก่งห้ามคอมเมนต์เลยนะผมไม่ชอบผมว่าผมชอบสอนเด็กๆนะครับแต่คนเก่งไม่ต้องคอมเมนต์เลยคนเก่งก็ดูเอาหรือไม่ต้องดูก็ได้นะคนเก่งปัดทิ้งไป <laughs> แต่ไม่ไม่ได้ว่า เอฟ ซี นะไม่ได้ว่า เอฟ ซี ว่าคนที่ไม่ไม่ไม่ได้ติดตามเราแล้วก็อะไรอย่างงี้นะ <laughs> แต่ เอฟ ซี รักทุกคนนะครับรัก เอฟ ซี ทุกคน ย้ำอีกครั้งนะว่าการพนันไม่มีพี่น้องครับแล้วก็หนึ่งถ้าเลิกได้ก็เลิก สอง ถ้าเล่นก็ดูเป็นดูเป็นแนวทางแล้วก็ศึกษาเอานะครับเออ นะครับผมโอเครู้เรื่อง ไปก่อนนะเด็กๆ